สวัสดีครับ วันนี้มาฟังเพลงชื่อว่าเพลง ทุ่มแต่เกือก สวยทุ่มแต่เกือก คนสมัยโบราณก็บอกว่า สวยทุ่มแต่เกือกเลยน้อง <coughs> ฟังเลย เพราะอะไรต้องทุ่มแต่เกือก
มาเที่ยวทะเล ดินแดนปากใต้ เจอน้องสามวัย เธออยู่สวยจาน ไทยพุทธมุสลิม น้องอยู่สวยอย่างแรง พี่นี้อยากจะแล กับแม่แก้มแดงคนงาม ถ้าอยู่สวยพันนี้ ต้องพูดภาษาบ้านบ้าน คนใต้แหลงกัน ว่าสวยทุ่มแต่เกลือ รักกับพี่ไม่น้อง แม่เนื้อทองคนงาม พี่นี้อยากจะถาม หัวใจยังว่างหรือเปล่า ถ้าอยู่สวยพันนี้ เหมือนปลาสำลีขาวขาว บอกถึงเรื่องราว ว่าสวยทุ่มแต่เกลือ สวยกินได้ทั้งตัว ยกเว้นเกลือ มาเที่ยวทะเล ดินแดนปากใต้ เจอน้องสามวัย เธออยู่สวยจาน ไทยพุทธมุสลิม น้องอยู่สวยอย่างแรง พี่นี้อยากจะแลง กับแม่แก้มแดงคนงาม ถ้าอยู่สวยพันนี้ ต้องพูดภาษาบ้านบ้าน คนใต้แหลงกัน ว่าสวยทุ่มแต่เกลือ รักกับพี่ไม่น้อง แม่เนื้อทองคนงาม พี่นี้อยากจะถาม หัวใจยังว่าหรือเปล่า ถ้าอยู่สวยพันนี้ เปรียบปลาสำลีขาวขาว พูดถึงเรื่องราว ว่าสวยทุ่มแต่เกลือ สวยกินได้ทั้งตัว ยกเว้นเกือก สวยกินได้ทั้งตัว ยกเว้นเกือก ถ้าอยู่สวยพันนี้ เปรียบปลาสำลีขาวขาว บอกถึงเรื่องราว ว่าสวยทุ่มแต่เกือก สวยกินได้ทั้งตัว ยกเว้นเกือก สวยกินได้ทั้งตัว ยกเว้นเกือก
<laughs> ตุ้มแต่เกือกเลยน้องอยู่ปะเนียนตุ้มแต่เกือกเลยนะ <laughs> คนสมัยโบราณก็ว่าปนานเสียงเองนี่พี่น้องเออ ไอ้ไม่ก่อยเสียงไม่ก่อยบายเท่าใด ดู ถึงหมอว่าได้ออกกำลังกายสมองกันร่างการผ่าตัดหัวโอ้ ฟันฟืนก็ต้นมัน ฟันฟืนก็ถอนหมดเลยอ่ะฟันหลอเลยอ่ะหมอบอกถ้าไม่ถอนฟันที่ทำทำผุผุมันจะติดเชื้อได้เวลาผ่าตัดนะ อืม ผมฟื้นน้ำน้ำหนักน้ำหนักขึ้นไตปกติแล้วหมอบอก หมอบอกยินดีด้วย หมวดทองแดงหมอยินดีด้วยนะ โอเคขอบคุณมากเลย ที่หมอเหมือนเหมือนกับเกิดใหม่หมดเลย ชีวิต เพลงทุ่มแต่เกือก คนสมัยคนสมัยก่อนคนใต้อะเพราะว่าหมายถึงว่าทุ่มแต่เกือกเอออยู่ทุ่มแต่เกือกเลยแสดงผู้หญิงคนนั้นสวยมากเลยอ่ะสวยอย่างแรงเลยอ่ะ <laughs> สวยสวยอย่างแรงเลยสวยได้แรงออก <laughs> ทุ่มแต่เกือกเลยว่ะ สมัยนี้บางคนไม่เคยได้ยินแต่ผมไม่ว่ามาฟื้นฟื้นคำโบราณโบราณนะ ไอ้ไอ้เด็กยุคใหม่ได้รู้ว่าเออ คนสมัยก่อนเขาชมผู้หญิงเขาชมอย่างนี้ ทีนี้ยิ้มไม่บอกว่าตุ้มแต่เกลือกัน อยู่สวยตุ้มแต่เกลือกเลยยิ้ม ยิ้มจริง <laughs> อย่าโกรธก็ว่าอยู่ตุ้มแต่เกลือก็แสดงว่าน้องมันอยู่สวยมากเลยอ่ะ ฝากติดตามด้วยนะครับ <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องหมวดทองแดง กดติดตามด้วยกดแชร์กดไลค์กดซับตะไคร้ด้วยนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะจ๊ะ สวัสดีครับ